ชาวประชารื่นรม ไม่คืนคมไม่ทุกข์ระทมใจนั้น กล่อมด้วยเสียงเพลงครื้นเครงบรรเลงร่วมกัน เหมือนเราอยู่แดนสวรรค์ทิพย์พิมานแสนพิรม ขอเติมความสุขให้กับทุกคน ให้สุขกมลเทวาฟ้าดงทุกคนสุขสน โรคภัยหายหมดลาภยศสรรเสริญชื่นชมตอนนี้จากเราชมรมคาราโอเกะอุดรธานี
สุขกันเธอเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดนอกใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเธอเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าเอาเลยสุขทุกอย่างเธอรักและเป็นเช่นกันปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเธอดี อย่ามัวลีลอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบายกันเธอเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดน้อยใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเธอเรา อย่ามัวซ้ำเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าอาวรณ์เลยสุขทุกอย่างเคยรับแล้วเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเธอดี อย่ามัวลีลอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ขอบคุณจากชมรมคาราโอเกะอุดรธานีค่ะ และขอบคุณท่าน manop donmuensri นะคะ ท่านประธานชมรมที่ได้มาดูแลทั้งเสียงนะคะ แล้วน้อง control ทุกคนที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะคะ เที่ยวงานเกษตรแฟร์ของเรานะคะ คุณจะได้พบกับสินค้าทั่วประเทศราคาถูก และประมาณบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงนะคะ จะมีสินค้าที่ ท็อปราคาลงมาสูงสุดเลยทีเดียวนะคะ ก็เชิญนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ